สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาพบกันนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายเนาะครั้งที่ 3 ในวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพนะคะ ในระดับประถมศึกษารหัสวิชาอช11001นะคะ พบกับครูนะนางดัชนาเงินโตหรือครูโอ่งนะคะเอาเรามารู้กันต่อเลยนะ ความจำเป็นนะคะ ความจำเป็นในการมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ เพราะอะไรเราถึง ต้องมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพนะคะ มันคือการแสวงหาโอกาสในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้และสร้างความก้าวหน้าในอาชีพของตนนะคะ เนื่องจากการประกอบอาชีพเนี่ยเป็นที่มาของรายได้นะคะ แล้วก็นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตตอบสนองความต้องการของตัวเองและครอบครัวนะคะ สามารถใช้กระบวนการศึกษาหาข้อมูล เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้นะคะ อันนี้เราจะต้องทำอะไร เราจะต้องทำการ ฝึกทักษะอาชีพนะคะ เป็นการฝึกหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ใช้เวลา เรียนขึ้นอยู่กับความรู้ที่ได้รับและความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์แล้วก็ประกอบอาชีพได้นะคะ ฝึกอะไรอีกนะคะคือฝึกการพัฒนาอาชีพโดยการศึกษาในกลุ่มอาชีพนะคะ ถ้านักศึกษาสนใจในอาชีพไหนๆนะคะ นักศึกษาก็เข้าไปศึกษานะคะในอาชีพนั้นๆนะคะ แล้วก็การพัฒนาอาชีพโดยการใช้เทคโนโลยีนะคะ เป็นการศึกษาที่มุ่งเน้น โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาอาชีพนะคะ ที่เราทำอยู่เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพที่สำคัญในชุมชนสังคมประเทศและภูมิภาค 5 ทวีปนะคะ ข้อมูลหลักๆเลยที่เราก็จะต้องรู้นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่เนาะที่ครูนำมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องการตลาด การลงทุน การขนส่ง กระบวนการผลิต การบรรจุหีบห่อ การแปรรูปนะคะ แล้วก็ผลกระทบต่อชุมชน แล้วก็ความรู้ความสามารถของเราที่เรามีนะคะ ไปดูนะคะ ความเป็นไปได้ในการประกอบอาชีพ การลงทุนคืออะไร การลงทุนคือการนำสิ่งของที่ตนเองมีอยู่ เช่น เงินสะสมนะคะ ไปสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่า หากไม่มีเงินมากพอนะคะ อาจจะใช้ทุนในตัว บุคคลได้แก่ความรู้ความสามารถทัศนคตินะคะ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น แล้วก็ชื่อเสียงภาพพจน์นำมาลงทุนได้แทนนะคะ ต่อไป ความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพนะคะ ด้านการตลาดนะ เป็นการศึกษาเพื่อหาข้อสรุปว่าสินค้าหรือบริการนะคะ ในการผลิตที่ชุมชนนั้นสามารถจำหน่ายได้หรือไม่นะคะ คาดว่าจะมีปริมาณที่ใช้ได้เท่าไหร่ ในด้านการผลิต เป็นการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตนะคะ ว่าสินค้าและบริการนั้นตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าไหมนะคะ ด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อมและสังคม อันนี้ก็จำเป็นนะคะ ต้องศึกษานะคะ เหมือนในคลิปที่แล้วที่ครูบอกไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาข้อมูลนะคะ ในสถานที่ที่เราจะต้องไปทำมาหากินในถิ่นนั้นๆนะคะ แล้วก็ด้านบุคลากรนะคะ รวมถึงคนนะคะ เราจะต้องรู้เนาะว่าถ้าเราจะจ้างลูกจ้างนะคะลูกจ้างเรทเงินเดือนเท่าไหร่นะคะกฎหมายที่จะคุ้มครองเขาในพื้นที่นั้นๆนะคะเป็นยังไงเนาะ อธิบายความสำคัญของการจัดการด้านกระบวนการผลิตได้นะคะอันนี้มันจะมีอะไรนะคะมันก็มีอยู่3อย่างนะคะมีปัจจัยนำเข้านะคะหรือเรียกว่า input นะคะคือทรัพยากรขององค์กรที่ใช้ในการผลิตนะคะทั้งที่เป็นส่วนสินทรัพย์ที่มีตัวเองแล้วก็สินทรัพย์ที่ไม่มีตนนะคะอันที่2ก็คือ process นะคะก็คือกระบวนการผลิตหรือกระบวนการแปลงสภาพนะคะเป็นขั้นตอนที่เรานำปัจจัยนำเข้านะคะผ่านกระบวนการต่างๆนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงออกมานะคะสุดท้ายก็คือผลผลิตนะคะคือ output จะเป็นผลที่ได้จากการผลิตนะคะก็หมายถึงว่าถ้าเอาขั้นตอนที่1ใส่กระบวนการที่2ออกมาเป็นผลผลิตนะคะ บอกความแตกต่างนะคะของระบบขนส่ง ของวัตถุดิบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ช่องทางการขนส่งหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงการเคลื่อนย้ายบุคคลหรือการเคลื่อนย้ายสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ การเคลื่อนย้ายบุคคลหรือที่เรียกว่าการขนส่งผู้โดยสารนะคะการเคลื่อนย้ายสัตว์หรือสิ่งของเรียกว่าการขนส่งสินค้านะคะ การขนส่งมีกี่ช่องทางนะเราไปดู ทั้งหมดมันมี5ช่องทางนะคะมันจะมีการขนส่งทางน้ำการขนส่งทางบกการขนส่งทางอากาศการขนส่งทางท่อและการขนส่งทางคอนเทนเนอร์นะคะ การขนส่งทางน้ำขนส่งทางน้ำเขาจะส่งอะไรกันนะคะในทางน้ำนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการส่งทางเรือนะคะซึ่งสมัยก่อนเราก็จะมีแม่น้ำของเรานะคะที่เชื่อมโยงนะคะจากเหนือถึงใต้นะคะแม่น้ำแต่ละสายของเรานะคะแม่น้ำสายสำคัญของเราก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราจะขนส่งพวกทรายแร่ข้าวเปลือกเครื่องจักรแล้วก็ยางพารานะคะในสมัยก่อนเนาะสมัยนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยังขนส่งอยู่นะคะเนื่องจาก เราต้องขนส่งของเป็นของที่หนักนะคะและในปริมาณที่เยอะนะคะเราก็ต้องใช้ทางน้ำในการขนส่ง การขนส่งทางบกนะคะการขนส่งทางบกก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะคือการขนส่งทางรถไฟแล้วก็การขนส่งทางรถยนต์นะคะซึ่งเราก็เห็นนะเพราะบ้านเราก็จะมีทางรถไฟที่เชื่อมโยง ทุกภูมิภาคนะคะ การขนส่งทางอากาศการขนส่งทางอากาศส่วนใหญ่การขนส่งทางอากาศนะคะก็จะส่งพวกผักผลไม้ดอกไม้นะคะที่ต้องใช้เวลารวดเร็วในการขนส่งนะคะเพื่อจะไม่ให้ของเหล่านี้ เสียหายนะคะมันจะไม่ค่อยเหมาะกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักมากนะคะอันนี้จะส่งด้วยความรวดเร็วนะคะ การขนส่งทางท่อขนส่งทางท่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งน้ำประปาส่งน้ำมันส่งก๊าซธรรมชาตินะคะซึ่งอย่างเช่นภาคตะวันออกของเราก็มีการขุดเจาะน้ำมันมีโรงงานนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้การขนส่งทางท่อนะคะเป็นหลักเนาะบางทีนักศึกษาจะผ่านเส้นทางก็จะเห็นเขาขุดทางนะคะเพื่อวางท่อต่างๆนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ อันสุดท้ายจะเป็นการขนส่งทางคอนเทนเนอร์นะคะ ของพวกนี้ก็ปัจจุบันเนาะเราอยู่ใน ภาคตะวันออกเราจะเห็นของพวกนี้เยอะมากนะคะ เพราะเนื่องจากของเราจะมีทั้งท่าเรือแหลมฉบังนะคะ การขนส่งของเราซึ่งเป็นท่าเรือขนาดใหญ่เนาะทางฝั่งนู้นก็จะมีมาบตาพุดนะคะ ซึ่งเป็นการขนส่งที่ต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ต้องใช้อะไรเวลาเรือขนาดใหญ่ที่เข้ามานะคะเขาก็จะใช้การขนส่งพวกนี้มาจากต่างประเทศนะคะ เยอะแยะนะคะท่าเรือเราก็ขยายท่าแล้วนะตอนนี้ก็มีหลายท่าเพิ่มมากขึ้นนะคะสิ่งที่เราจะประสบพบเจอนะคะ ก็คือการที่เราเดินทางนะอย่างเช่นเราขับรถบนถนนเราก็จะเห็นรถที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆมากมายนะคะ ในภาคของเราเนาะ การเลือกการบรรจุหีบห่อที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ การบรรจุหีบห่อหมายถึงอะไร หมายถึงการนำวัสดุต่างๆนะคะ ที่ประกอบด้วยภาชนะห่อหุ้มสินค้านะคะ เพื่อประโยชน์ด้านความแข็งแรงสวยงาม สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ซื้อสินค้านั้นๆนะคะ ลักษณะต้องมีลักษณะสินค้า เราจะบรรจุหีบห่อเราต้องดูอะไรนะคะ เราต้องดูลักษณะสินค้านะคะ2ดูตลาดเป้าหมาย 3ดูวิธีการจัดจำหน่าย 4ดูการขนส่ง 5ดูการเก็บรักษา 6ดูลักษณะการนำไปใช้งาน 7ต้นทุนของการบรรจุผลิตภัณฑ์ และ 8ปัญหาด้านกฎหมายนะคะ การลำดับอาชีพ และเหตุผลนะคะ อาชีพหมายถึงอะไรเนาะอาชีพหมายถึงการทำกิจกรรมการทำงานการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ เพื่อก่อให้เกิดผลผลิตรายได้นะคะ การทำงานเราก็จะเป็นการทำงานที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรมนะแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคม โดยอาศัยแรงงานความรู้ทักษะนะคะ อุปกรณ์และเครื่องมือนะอาชีพจะมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ องค์ประกอบในการสำคัญของการจัดลำดับอาชีพนะคะ 1 คือข้อมูลที่ประกอบการตัดสินใจ เราต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเอง มีข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม แล้วก็มีข้อมูลทางวิชาการ 2 คือความถนัดนะคะ คนทั่วไปนะจะมีความถนัดในเชิงช่างแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็คิดเก่ง บางคนก็ประดิษฐ์เก่งนะคะ แล้ว 3 ก็คือเจตตินะคะ เจตคติต่องานอาชีพนั้นๆนะคะ เป็นความรู้สึกภายในนะคะของแต่ละคนที่มีต่องานอาชีพนั้นๆนะคะ ก็เช่นความรักความศรัทธาความภาคภูมิใจในอาชีพนั้นๆนะคะ ต่อไปบอกลักษณะความแตกต่างของพื้นที่ตามลักษณะภูมิประเทศได้นะคะ คุณจะมาดูว่า อาชีพนะคะแต่ละ ประเทศนะคะ หรือว่าแต่ละภูมิภาคนะคะ เราก็ต้องดูเนาะ ว่าเกษตรกรนะคุณยกตัวอย่างนะเกษตรกรที่อาศัยอยู่พื้นที่ราบนะคะ ก็จะต้องปลูกพืชไร่เช่นข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลัง เกษตรกรที่อาศัยอยู่ใน พื้นที่ภูเขานะคะก็จะปลูกพวกป่าไม้นะคะ แล้วเกษตรกรที่อาศัยอยู่ที่ลุ่มนะคะ ชาวประมงก็จะอาศัยอยู่ริมทะเลก็จะทำอาชีพประมงชายฝั่งนะ ส่วนที่ริมทะเลสาบก็จะทำประมงน้ำจืดนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ ก็จะต้องตั้งอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะอย่างไรก็ตามอาชีพนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศอย่างเดียวนะคะเรามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆนะคะเช่นทักษะความรู้ประสบการณ์เงินทุนเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะที่เราจะเลือกประกอบอาชีพได้ เมื่อเราทำแล้วนะคะเราก็จะมีความสุขเนาะแล้วก็กับงานนั้นๆที่เราทำนะคะหรืออาชีพที่เราทำเนาะแล้วก็สามารถนำไปสู่ การประสบความสำเร็จได้นะคะ การเลือกนะคะเลือกอาชีพตามลักษณะภูมิประเทศนะคะอย่างที่ครูบอกไปพื้นที่ราบเนาะเกษตรกรนะคะชาวสวนปลูกอะไรปลูกผักผลไม้นะคะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะคะเจ้าที่ประมงก็ทำปลาเนาะนักธุรกิจก็เปิดร้านอาหารนะคะ ส่วนพื้นที่ภูเขานะคะอันนี้เอามาเปรียบเทียบให้แตกต่างกันเนาะก็จะเป็นการปลูกป่าเนาะดูแลนะคะเจ้าที่อุทยานนะนักท่องเที่ยวเดินป่าปีนเขานักวิจัยศึกษาธรรมชาตินะคะสัตว์ป่าพืชพันธุ์แล้วก็มัคคุเทศก์นำเที่ยวเดินป่านะ ต่อไปนะคะมันเป็นการเปรียบเทียบศิลปะและวัฒนธรรมนะคะประเพณีและวิถีชีวิตในแต่ละพื้นที่นะคะเกี่ยวกับการประกอบอาชีพเกี่ยวกับการประกอบอาชีพยังไงเรามาดูเนาะภาคเหนือนะคะเกษตรกรในภาคเหนือจะนิยมปลูกข้าวไร่ข้าวเหนียวนะคะโดยใช้แรงงานในครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการทำบุญนะคะอันมาสัมพันธ์กันเนาะกับการที่เราประกอบอาชีพแล้วก็ประกอบอาชีพกับวัฒนธรรมนะคะหรือประเพณีเนาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะการเล่นตลากรำวงนะคะผู้คนในภาคเหนือจะนิยมทานข้าวเหนียวนะคะอาหารพื้นบ้านก็จะเป็นแกงฮังเลลาบน้ำพริกเนาะภาคเหนือก็จะมีการฟ้อนรำพื้นเมืองที่หลากหลายเช่นฟ้อนรำวงฟ้อนสาวไหมนะคะฟ้อนผ้าขาวม้าเนาะภาคกลางนะคะมาดูภาคกลางภาคกลางเกษตรกรภาคกลางจะนิยมปลูกข้าวนะคะโดยใช้แรงงานจ้างในเทศกาลเขาก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์เช่นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะผู้คนในภาคกลางนิยมทานข้าวสวยอาหารพื้นเมืองก็จะเป็นพวกต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานผัดไทยนะคะภาคกลางก็จะมี การฟ้อนรำก็จะเป็นรำวงนะคะฟ้อนเสี่ยวฟ้อนโขน มาดูภาคอีสานนะคะเกษตรกรในภาคอีสานจะนิยมปลูกข้าวเหนียวก็โดยใช้แรงงานในครอบครัวนะช่วงเทศกาลเขาที่เห็นเด่นชัดก็บุญบั้งไฟนะคะก็จะมีการแห่บุญบั้งไฟเพื่อขอฝนนะคะ ผู้คนในภาคอีสานจะนิยมทานข้าวเหนียวอาหารพื้นบ้านของไทยอีสานก็จะเป็นส้มตำลาบน้ำพริกนะคะ อีสานก็จะมีการฟ้อนภูไทยนะคะ ฟ้อนสาวน้อยนะ ภาคสุดท้ายก็คือภาคใต้เกษตรกรภาคใต้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นได้เด่นชัดคือเขาก็จะปลูกพวกยางพาราแล้วก็ปาล์มนะคะ แรงงานส่วนใหญ่ก็ใช้แรงงานจ้างในช่วงเทศกาลนะคะเทศกาลเขาก็จะมีรดน้ำดำหัวประเพณีเดือน10นะคะผู้คนในภาคใต้ก็จะนิยมทานข้าวสวยนะคะแกงเขาก็จะเป็นแกงกะทิแกงส้มนะคะแล้วก็ผักพื้นเมืองเขาก็คือสตอของภาคใต้ที่เห็นได้เด่นชัดก็คือประเพณีการรำมโนรานะคะ ต่อไปน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วมั้งเนาะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ5ด้านนะเพื่อประกอบการตัดสินใจของการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมนะคะด้านแรกคือศักยภาพของตนเองเนาะเราต้องมีความสนใจมีทักษะมีความรู้มีบุคลิกภาพมีค่านิยมนะคะด้านที่2คือศักยภาพของครอบครัวก็จะมีสถานะการเงินแล้วการสนับสนุนแล้วก็ธุรกิจของครอบครัวนะคะ ด้านที่3จะเป็นด้านศักยภาพของชุมชนนะคะก็คือสภาพเศรษฐกิจทรัพยากรตลาดคู่แข่งด้านที่4เป็นศักยภาพของประเทศนะคะก็จะมีนโยบายของรัฐบาลเศรษฐกิจเทคโนโลยีนะคะด้านที่5คือด้านศักยภาพของโลกก็จะมีกระแสโลกแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ โอเค ในการนี้นะคะครูก็ขอจบวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพของระดับประถมศึกษาทั้ง3ครั้งแล้วนะคะก็ขอให้นักศึกษาไปทำใบงานใบความรู้ที่อาจารย์ของท่านได้รับมอบหมายนะคะแล้วพบกับครูในวิชาต่อไปสวัสดีค่ะ